เอาละครับผมนะคนดูครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับวันนี้ครับอยู่กับผมแสนดีนะครับผมนะคนดูครับแล้วก็มีของให้คนดูอีกเช่นเคยนะครับผมนะคนดูครับเข้าเรื่องเลยไหมเอาเลยไหม เกี่ยวกับ skin ปืนด้วยจะบอกไว้ให้เอาเลยไหมล่ะ ไปดูกันเลยไหมเอาละครับผมนะคนดูครับเดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะผมนะ skin ปืนแห่งความรักนะครับผมนะ skin ปืนสุดหวานที่เอากลับมาแบบยาวๆเพื่อคนคลั่งรักนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่ 16 สิงหาคมนะครับผมนะเป็นต้นไปนะคนดูครับ กิจกรรม 1 ผ่านไปกิจกรรม 2 ก็ต้องตามมาคนดูครับแล้วอันนี้เกี่ยว ของฟรีด้วยนะครับผมนะของฟรีสายฟรีด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เลยปั๊บก็ให้สำหรับกิจกรรมนี้นะผมนะสุ่มจำหน่ายตั๋ว login 7 วันรับตั๋วไปเลยแบบฟรีๆนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่ 16 สิงหาคมถึง 23 สิงหาคมนะครับผมนะคนดูครับของฟรีแบบนี้ผมบอกเลยว่า พลาดไม่ได้แล้วนะครับผมนะคนดูครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องไปสุ่ม skin ปืนแห่งความรักก่อนละกันนะครับผมนะเพราะว่าผมไม่มี ทอมสันนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ คุณแอนเขามาสุ่มให้ดีกว่าลองดูว่า ผมเนี่ยกับแอนใครเกลือกว่ากันมาเฮ้ยน้อง มาสิรออะไรล่ะมา นี่แหละ
กดตรงไหน
กดเข้าไปที่ซื้อเดี๋ยวมาดูกันคนดูระหว่างผมกับแอนเนี่ยใครจะเป็นคนสุ่มได้นะครับกด10บวกด้วยบวก10อ่ะบวก10อ่ะสุ่มเลย เปิด
ไม่ทำไมไม่โอน
กดตกลง ตกลงอีกทีนึง เธอดวงไม่ดีอ่ะมาเดี๋ยวดูเขาเนี่ยนี่เดี๋ยว
อะไรคือดีไม่ดีวะ
ดูกาย มันจะมีถาวรไงเราต้องเอาถาวรนี่ดูนี่ลูก GM เป็นไงลูก GM ดูดิ ดู
เขารู้ได้ไงว่ามึงกดคือเขาแบบดูลายนิ้วมือเหรอ
คนดูผมกดปุ๊บมาปั๊บอะถาวรน่ะบอกเลย <coughs> นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เขาเรียกว่า skin แห่งความรักนะครับผมนะคนดูครับ skin นี้นะ เดี๋ยวขอใส่ AN หน่อยเดี๋ยวขอใส่ AN ก่อนนิดนึง นี่ skin ดอกกุหลาบ skin แห่งความรักนะครับผมหน้าหมอบคนหน้าตาดีเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แอนเนี่ยเล่นคอมนะครับแล้วก็เล่น Free Fire นะครับผมนะคนดูครับก็คือว่า ให้เล่นเป็นครั้งแรกที่แบบว่า Free Fire ไงแต่ว่าถ้าเกมอื่นคือปุ่มมันจะไม่เหมือนกันถูกปะล่ะแต่ว่าอันนี้ผมจะให้หัดเล่นครั้งแรกผมจะบอกแค่เอา เดี๋ยว EP นี้เอาเป็นแค่พื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับเอาแค่เดินก่อนเดินกระโดดแล้วก็นั่งแล้วก็ยิง scope แค่นั้นเอง
อืม
เดินกันเนี่ย W A H C A H D ไม่เอา rank 44ดีกว่า rank 44เดี๋ยวจะเล่นไม่ได้เอาแบบ44ทั่วไปดีกว่านะครับผมนะคนดูครับอ่ะมา อ่ะ
เฮ้ย MG จริงปะนี่
เอาแล้วเหรอ
เอาเลย
อ้าวยิงใครอ่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงให้
ยิงใคร กูยิงใคร
เดินเลย
ใจเย็นอันนี้เพื่อนเราเหรอ
ใช่อันนี้เพื่อนเรา
เฮ้ยกูไปไหน
ลอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นคนยิงเร็วยิงเร็ว
เฮ้ยใครยิงกูอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยกลาง skill กลาง skill โคโรโนโคโรโน
แล้วใครยิงกู เอ้า
โคโรโนยิงมัน อย่าเดินอย่าเดินไปหามันมันออกโคโนเรียบร้อย
เอ้า คืออะไรอ่ะ
ดาวไงเขาเรียกว่าดาว
ไหนครับ
อย่างเงี้ยเรียกว่าดาว
เอ้าแล้วกูยิงไม่ได้เหรอ
ยิงไม่ได้ดิก็ดาวอยู่ต้องรอเพื่อนมาชุบอ่ะ
ไอ้เหี้ยเน็ตอัพเลย
แล้วทำไมกูนอนแล้วกูจะยิงไม่ได้
แต่เพื่อนไม่น่าชุบนะเพื่อนน่าจะปล่อยตายอย่างตรงเนี้ย
เอ้า
เฮ้ยหัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
<coughs> มันดาวไงมันดาว
ทำศพให้หน่อย
ไม่ทำไมมันบินมาเป็นอันนี้
เขาเรียกว่า skill ตัวละคร
ทำศพไป
ไม่หนุกเลยเล่นไม่เป็น
Double kill. Triple kill.
หัวร้อนหัวร้อนอาการหัวร้อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
แล้ว
ครับ FC
กูจะรู้ได้ไงว่ากูจะต้อง
เพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่า
ดิ
MG ตัวจริงปะเนี่ยเขาบอก FC ครับอย่างเงี้ย
ไปบอก เขารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร
ดูดิเขาเป็นคนเขามีหัวใจ ก็เหมือนกูแหละก็มีหัวใจให้มึง
นี่เขาไม่เหมือนกันอะไรวะเขาก็มีอะไรวะเขาก็มีเขาเป็นคนแหละเขาก็มีหัวใจที่เหมือนกูแหละที่กูมีหัวใจให้มึง
เขาแล้วแต่ เหี้ยหน่อย
เย็ดแก่ ก็มาคนในตี้อ่ะ
อย่าลืมน้องน้องยังมาร้องไห้พี่ฟัง
กูเจอ
เออ มาดิ
มันเจ็บ
หลบก่อนหลบก่อนมันเห็นกูแล้วแหละ
มาดิ อ่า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 
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
อ่า
มึงว่าถ้ากูอยู่ตรงนี้มันจะมาไหม
ไม่แน่ใจนะ
มาดิเจอดีเซอร์กู
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เว้ยจะไม่รู้สิ
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
แล้วกูบุกขนาดนี้เขารู้แล้วแหละเขารอยิงกูแล้วมันไม่
มาแล้วค่ะที่ตก
เฮ้ยดาว เฮ้ย
เธอมันโดนแต่ปูนนะทำไงอะ
ซ้ำ มันเร็วซ้ำมัน
เออ
เฮ้ยเข้าหัวด้วย
เอ้ย
พันยาหมายเลขหนึ่งยืนนิ่งๆเธอต้องเข้าหมอกนะหมอกมานะ
แล้วใครให้กูมาเนี่ยกำแพง
เธอต้องเข้าหมอกนะเร็วไปเร็ว
ทำไมผม
เดี๋ยวเข้าหมอกไป
กำแพงมาจากไหนกาย
ดึง
กำแพงมาจากไหน
กำแพงมันคือหมอกมันไม่ใช่กำแพงห้ามออกหมอก
ไม่ใช่ เนี่ยไอ้สีม่วงๆกำแพงน่ะ
อ๋อไอ้วอของฝั่งตรงข้ามไงเมื่อกี้มันจะตั้งกันไงแต่เธอยิงมันตายก่อน
ลงเหี้ยไอสัตว์เปลืองตังค์ที่ป่ายเลยไม่น่า
เย็ดเคยิงหัวด้วย
ธรรมดาเนาะ
เติมเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเธออยู่ข้างหลังนั่นแหละทางนั้นแหละยิงมัน
ไหนอะ
Double kill.
มันตายแล้วเพื่อนเรายิงไปละ
น่ะอยู่เฉยๆก็ชนะงง
เมื่อกี้เธอยิงไปตัวนึงไงยิงหัวด้วย
อย่า
โคตรมา
อย่างนั้นแหละ
นี่เราต้องใช้ปืนแห่งความรักสินี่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 ปืนนี้ ปืนแห่งความรัก
หวย
เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูว่าจะรอดหรือว่าจะตายนะครับผมนะฮะ
รอดดิ แล้วมันไม่ต้องเก็บอะไรเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องเก็บอะไรเหรอ
ไม่ต้องเฮ้ยระวังระวังแอบก่อนแอบก่อนอย่าเราอย่าวิ่งไปทางนั้น
เอ้ยเอ้ย
กระโดดเข้าบ้านได้นะกระโดด spacebar ไปที่
กบฏ
เฮ้ยมันมาหน้า
<laughs> เนี่ย
เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว
เขาก็เป็นห่วง
รู้ได้ไง
มาแหบบอดกันรู้ว่า
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนข้างหลังข้างหลัง
เคยเห็น
ข้างหลัง
ไม่เคย
ยิงมันเอ้ยเข้าหัวเข้าหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดาวกลางโคนก่อนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
เฮ้ย
ปัญญาปัญญาเนี่ย ปัญญาก่อน
เหี้ย
น่าจะ
ไปเด้
หลังไอ้วอแดงอะมีตัว
แล้วเธอกลางตรงไหนนะเมื่อกี้
ขวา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 มันอยู่ขวาอยู่ขวาที่เพื่อนนี่
เฮ้ยเฮ้ยมือเธอบังจอ
ไอ้วอแดงเนี่ย
ได้
ไอ้วอแดงเนี่ยนั่นน่ะเอ้า
เอา
เอาอีกแล้วบอทกู
เธอมันมาหาเขาแล้วอะ
กูยอมอ่ะ หลังต้นเสา
แล้วเขาข้ามไปหามันทำไมอะ
แล้วมันเล่นด้วย
เฮ้ยเพื่อนมันบอกว่าเอาอีกแล้วบอท มันบอกว่ากูบอทแล้วตอนนี้
จะได้ยังไงเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรเขาไม่รู้ว่าเราไอ้กำลังหัดเล่นอยู่
คนไหนจดชื่อมา
ให้เดี๋ยวเล่นโชว์มันสักวินเอาไหม
เรื่องอะไรนะ
เล่นโชว์มันหน่อยไหม
อยาก
ให้มันแบบว่าให้มันแบบว่ารู้หน่อย
Double kill.
เรียบร้อยโดนซ้ำไปแล้ว
การที่
เน็ตตัวเองดีกว่า
เฮ้ย
เจอกันตึง
Triple kill.
ตายดีรออะไรอะทีมบอกไม่เอาอะไรเลย เดี๋ยวเล่นโชว์มันหน่อยให้มันได้รู้หน่อยไอ้พวกนี้มันเหิมเกิมแล้ว
นู่นอยู่นู่นเขาเจอ แล้วเธอวนทำไมอ่ะ
วนไงเขาเรียกว่าล่อกระสุนไงอันนี้เดี๋ยวอันนี้มันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเธอ เดี๋ยวเอาแบบว่า step ปกติไปก่อน
แล้วทำไมต้องสอนพื้นฐานกูด้วยสำหรับกูมันต้อง advance
advance
กูเก่งแล้วกูต้องแบบเรียนแบบระดับ pro
เออเด็กโคตรตึงเหี้ย
อุ้ยทำไมมึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
เด็กโคตร
เขาเรียกว่า skill
โอเอสด้วยโคตรตึง
ว้าว
มีโค้งให้เพื่อน โอ้โห
เฮ้ย
เยอะเยอะ
มีตัวข้างนอก
แล้วมันต่างจากที่กูเล่นตรงไหนมันเหมือนกันเปียบเลยเนี่ย กูก็เล่นแบบเมื่อกี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยเวอร์เกินไปเปล่า
เป๊ะ
ไอ้ปลายชุบกูดิ
เหี้ย เก็บเสีย
เก็บสี่แค่นั้นแหละ
เวอร์จริง
เก็บสี่ มันบอกว่าเฮ้ยเวอร์จริง
ถึงเขาจะเดิน
อ่ะ
อ๋อ
ตอนแล้วเล่นเลย
แยกกันไม่ออกหรอกตามเมื่อกี้กับตานี้กูก็เล่นเหมือนมึง ว่าแค่นี้แหละ
ขอเข้าแล้ว
มึงกดตรงไหนนะเมื่อกี้
เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนเข้าไปในบ้านก่อนเร็วแอบก่อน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 เข้าไปในบ้าน
ค่ะ
มีมันมาแล้วนั่ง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 ในบ้านเลยนั่งในบ้าน นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่งแข็งอยู่ตรงนี้แหละ
บาร์บี
นี่ยิงกูแล้ว
ไอ้ยี่ปาระเบิด
อุ้ยอุ้ยแล้วกูโดน
ระเบิดมา กลับเข้าข้างในไปเข้าข้างในเร็วเข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ห้องไหนก็ได้อย่าอยู่ห้องนี้ห้องนี้อันตรายห้องนี้อันตรายห้องนี้อันตราย
อ๋อ
เธอห้องนี้อันตรายกลางคนนอกก่อนพันยาเอาแล้วจะโดดไปทำไม
เฮ้ยแล้วมันจากไหน
เฮ้ยยิงมัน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 เร็ว
เฮ้ยไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นั่นแหละยิงมันดิ
นี่เหรอ มันคืออะไรอ่ะไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ
อันนี้คือโคโน่ skill ตัวละคร
แล้วเกมนี้มันห้ามชุบกันเหรอ
มันชุบกันได้แต่เพื่อนไม่มาดิเพื่อนหมั่นไส้เราจัดเลย
Double kill.
เหมือนแฟนเขาอาจจะเป็น FC เราแต่แล้วทีนี้เขาเคืองกัน แล้วเขาไม่ชุบเราเขาแบบเป็นแบบอารมณ์แบบว่าอารมณ์เสียใส่เราอะ เนาะ นิสัยไม่ดีเนาะ
ทำไมกูต้องมานั่งดูคนอื่นเขาเล่นด้วย
เนี่ย เฮ้ยมาวะ
อุ้ยไม่
เฮ้ย
Triple kill.
ตอนนี้เรายังได้ MVP อยู่เราจะโชว์ชนะเลยไหม
อะไร
ให้ใครโชว์
ก็ต้องมึงอ่ะเอาชนะก็ต้องมึงอ่ะ
บอ
โชว์เลยใช่ไหม
อืม
บอมีละบอทำละ
ดูไว้ดูมือนะดูมือกายดูมือกายเวลาเล่นอ่ะ ดูมือ
ไม่ให้ดูจอเลยเหรอ
อีสอง
ดูจอด้วยก็ได้อ่ะ
อะไรเลย
เย้ไฮไลท์ด้วยว่ะเย้เขาบอกไฮไลท์ลง TikTok ก็แค่
ทำมา เออ
ดาวไปหนึ่งแล้ว ดูดิเพื่อนมันไม่ทำให้เราอ่ะคนดูดูดิดูแต่ผมปล่อยตายเลย ปล่อยเพื่อนตายดีกว่า
วิเศษเลย
น่าจะหวานเราหมดแล้วอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ เราจับตะไนโคตรแม่นอ่ะบอกเลย
แล้วทำไมมันลอยข้ามบ้านมาอย่างนั้นนะ
ตายเกม
เขาเรียกว่าลงห่วง โอ
Double kill.
้ หมดตี้แล้วว่าโอ้ยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะ
เฮ้ยโทษที
โอ้ โอ้เรายังไม่ได้โชว์เลยอ่ะโอ้หมดแล้วว่ะ
Triple kill.
จะได้ MVP ไหมเนี่ยยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะ
ลืมอยากทำ
เฮ้ยแต่
ลืมสอบไม่ได้หรอที่รัก
เอ๊เราได้ MVP ไหมเอ้ยรำคาญไอ้คู่รักนี้ว่ะแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาเต็ม เลย
ยายรู้นะว่าใครแม่งเอ้ยมาจีบอยู่นั่นแหละจีบอยู่ได้เขาจีบไปทั้งเกมเขาไม่สนใจเกมเขาไม่สนใจเราเลย
<laughs>
เอางี้เดี๋ยวมันมีโหมดหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าจำปุ่มไงจำปุ่มแล้วก็หัดยิงอ่ะโอเคปะ
มึงเอากูไปหัดเล่น
ใช่เอาไปจำปุ่มก่อนไงเขาเรียกว่าการจำปุ่มไงเราต้องไปทีละ step ใช่ปะล่ะ แอนต้องหัดโหมดนี้ทั้งคืนนี่ถึงจะได้จำปุ่มได้นะครับผมนะคุณดูครับเอาละครับผมนะคุณดูครับสำหรับใครที่หา skin ปืนนะครับสวยๆเท่ๆครับแนะนำสอง skin นี้เลยนะผมนะคุณดูครับ skin เขาเรียกว่า skin แห่งความรักนะครับผมนะคุณดูครับยังไงก็เดี๋ยวให้แอนหัดเล่นในโซนฟรีสไตล์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะคุณดูครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคุณดูครับสำหรับคืนนี้เดี๋ยวให้แอนไปหัดเล่นก่อนแล้วกันแล้ว EP หน้าค่อยมาใหม่นะครับผมนะคุณดูครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เย้
อ้าวแล้วใครยิงกู
เฮ้ย